ข้อดีของตลาดนิชิกินะคะ ก็มีหลังคา
ใหญ่มากเลยนะครับ
สนุปปี้ดารุมะทุกคน
เกียวโตก็ต้องเจอชาเขียว
ชูความแบบลายจุดอะไรเงี้ยเอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะอุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะไม่
ขนม จะบอกว่าคนมาอยู่ที่นี่กันหมดเลยนะ
ใช่
ที่อื่นเงียบเหงามาก
นี่ถือโชคดีนะคะ เป็นน้องแมว
สองพันสองร้อย
เนี่ยก็
ถ้านำมือไปลูบแล้วจะสำเร็จสมหวังในเรื่องการเรียนการสอบค่ะ
มี Grand Sale ด้วยนะ
ใช่นะคะ เสื้อผ้ามือสอง ก็เป็นธีมแบบวินเทจหน่อย
แล้วเราก็มาถึงเมืองเกียวโตนะครับ
ๆใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ สาวแซ่บก็อยู่บริเวณถนนที่มีชื่อว่านิชิกินะคะ ก็เป็นคล้ายๆตลาดเนาะ กับอุณหภูมิ สาม องศานะคะ ที่เกียวโต ซึ่งเรามาถึงกันเนี่ย เป็นช่วง ห้าโมงครึ่งนะคะ ก็ร้านบางร้านก็คือปิดแล้ว ปิดแล้วนี่หมายความว่าปิดปีใหม่
ไม่ไม่จริงเขาเขาไม่ได้ปิดเออปิดปีใหม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรเหลือบ้างนะคะ
อ่า
โอเค อันนี้ก็เป็นร้านปิ้งย่างนะคะ ซึ่งกำลังจะปิด ก็ปิ้งหอยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะขายคล้ายๆกับที่ซึกิจิเนาะ โอ้ อันนี้ร้านซูชิ ซูชิอีหยัง ซูชิเนื้อ
อืมน่ากินมากเลย
ซูชิเนื้อพี่โอ๊ค
อืมยังไม่ค่อยกล้าขนาดนั้นยังไม่กล้ากินขนาดนั้น
<laughs> พี่โอ๊คไม่กล้ากิน ส่วนนี้ที่ขายพวกขนมหวานนะคะ กับชา อ๋อ อันนี้มาถึงเกียวโตที่แท้ทรู
จะบอกว่าคนตามหลังเราเยอะมาก
อืม
เป็นหมื่นคนได้เลยมั้ง
อืม <laughs> เยอะจริง
แห่เข้ามา ไม่รู้ไปมาจากไหนกันนะ
ตรงนี้นะคะ ห้ามจอดจักรยาน แต่จะบอกเนี่ย หันไปให้ดูทางซ้ายนะ หันไปดูทางซ้ายนะ
เหมือนคนละจังหวัดเลยนะ
นี่ ใช่ถูก เงียบมาก คือมันไม่มีอะไรเลยนะคะ
แต่พอหันมาทางตลาดนี่คนคนเยอะมากอะ
ใช่ เมื่อกี้เราก็เดินอยู่ตรงถนนใหญ่ใช่ไหม แล้วว่าแบบพี่โอ๊คว่าเฮ้ยคนหายไปไหนหมดอะไรเงี้ย
มาอยู่ตรงนี้กันหมด
ใช่ คนก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ นิชิกิ แต่โดยมากคนก็ไม่ค่อยพักที่เกียวโตนะ หลายคนไปพักโอซาก้าแล้วก็มาเที่ยวเกียวโตแบบ
อืม
เช้าไปเย็นกลับเนาะ แต่เราก็ road trip นะคะ อยากจะมาเที่ยวแบบตะตอนยอน ก็เลยแวะมา อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ เวลาร้านค้าเขาปิดเนี่ย ก็มีทั้งประตูที่ paint นะคะ แล้วก็ประตูธรรมดาแบบไม่ paint โอ้ มีร้านวากิวสเต็กนะที่เปิด
เอ ไฟด้วย
เกียวโตสเต็กนะจ๊ะ
ก็ไม่แพงนะ
อืม เดี๋ยวดูซิ
อืม
ทำเป็นแบบแนว
อ๋อ
วากิว
อ๋อ
เป็นวากิวซูชิด้วยนะคะ สองพันสองร้อย เยนก็มี
เออไม่แพงมากนะ
เป็นคารุบิก็มีนะคะแต่ว่าเนื้อ
ปิดกี่โมงไม่รู้สามทุ่มอ๋อยังมีเวลานะ
เนื้ออย่างเดียว เนื้ออย่างเดียวนะคะ แล้วสาวจะกินอะไรจ๊ะ
ใช่ ชาเขียวมาเกียวโตก็ต้องเจอชาเขียว
อันนี้ ถูกนะคะ โดยเฉพาะวาราบิโมจินะ
เต็มเลย
เมื่อกี้ก็ <laughs> สาวแซ่บไปกินมาแล้ว ก็เป็นแนวตะมุตะมิ เอ้ย สนุปปี้นะคะ สนุปปี้ชา ใครเป็นแฟนสนุปปี้ต้องมาส่อง อันนี้เขาเป็นสนุปปี้ดารุมะทุกคน เกือบนึกหน้าไม่ออกนะคะ ใช่
มาเป็นชาเขียวเลย
ใช่
สนุปปี้
มันก็จะมีความน่ารักใช่ไหมแพนเค้กแบบสนุปปี้ อันนี้อยากกินถ้วยนี้มากเลยอ่ะ
จมชาเขียวเลย
เออ แต่ปิดแล้ว คาเฟ่ปิดแล้วนะจ๊ะ
เอาเหรอเพิ่งห้าโมงเย็นเองนะทำไมเขารีบปิดจังเลยนะ
นั่นน่ะสิ อันนี้เป็นร้านที่ทุกอย่างเป็นแมวนะคะ ด้านใน แมวกวักเพียบเลย อันนี้รถเขาก็หยุดให้นะคะ สาวแซ่บก็มายืนว่าแบบรถจะหยุดให้ไหม
คุจิคัตสึ
ใช่ อันนี้ก็มาจากโอซาก้า ร้านปิด
เหมือนปิดไปแล้วนะ
ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสกลางวันมาเดินให้ดูใหม่ละกัน ส่วนอันนี้ก็คือขายไอเทมร่ม
อ่า
เอ้ยร่มน่ารักอะ ร่มมันจะมีความแบบ เนี่ย มีความแบบลายจุดอะไรเงี้ย
อืมดีไซน์ดีไซน์
เออ น่ารักน่ารัก มีเสื้อกันฝนอย่างนี้
โอ้ยข้างหน้ายังอีกไกลเลยเนี่ย
ใช่ ที่นี่เขาก็จะมีป้ายนะคะ
ยาวเลย
เขียนว่านิชิกิเนาะ ก็คือเป็นชื่อของตลาด อุ้ยซอฟต์ครีมน้ำผึ้ง เป็นร้านที่ขายน้ำผึ้งเนาะตรงเนี้ย ซูมินะคะ
อ๋อร้านเดียวกัน
ใช่ ร้านเดียวกัน ผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งของญี่ปุ่นเขาก็มีชื่อเสียงนะ สาวแซ่บเคยไปที่หนึ่งที่จังหวัดอากิตะ คือมีน้ำผึ้งเยอะมาก ในชีวิตเราไม่เคยรู้จักน้ำผึ้งมาก่อนนะคะ อันนี้ขายอีหยัง ขอดูหน่อย อ๋อ เป็นขนม เป็นแบบพวก candy อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
packaging เขาน่ารักมาก
เซมเบ้
มีเซมเบ้ด้วย
อันนี้น่ารัก
เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ขนม
มีน้องแมว น้องซูโม่นะคะ ขนมมันอารมณ์แบบคล้ายๆพวกมาการองขนมผิงคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อุ๊ย
เนื่องจากถนนเส้นนี้มันแคบ
อืม
แล้วพอหยุดเดินอ่ะคนข้างหลังก็จะจะชนเอานะ
ใช่นี่นก
เพราะว่าคนเยอะมากเลยตามเรามาเนี่ย
ดูร้านนี้นี่
โอ้คนหนาวๆอ่ะคนเจ้า
กงเราเหล่ามาชุมนุม <laughs> ปิ้งย่าง
หาควันกัน มันคืออะไร
อันนั้น อันนั้นโรย่าง เดี๋ยวดูอันนี้ ขอดูอันนี้ อันนี้โอเด้งอ่ะ
อ่า
โอเด้งจ้า โอเด้งหมดยัง อ้าว อันนี้เป็นไม่ใช่โอเด้งนะ เป็นแบบพวกของนึ่ง เป็นเนี่ยค่ะ พวกลูกชิ้นนึ่งนะ
ขาไก่
อ๋อ เป็นไก่โร chicken นะคะ
อ่า
แล้วเขาก็ย่าง แล้วก็มีไก่ทอด ที่ถนนนี้เขาห้ามเดินไปกินไปนะ ก็คือถ้าซื้อเสร็จแล้วก็ต้องกินที่ร้าน
อืม
หรือไม่ก็เอากลับไปกินที่บ้าน
ใช่
ก็ตามแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ของที่ญี่ปุ่นเนี่ยบางที่เขาก็เข้มงวด
เนี่ย
อันนี้อีหยัง
ส่วนใหญ่ก็จะปิดนะส่วนใหญ่ก็จะปิดวันนี้พรุ่งนี้นะ
วันที่หนึ่งวันที่สองแล้วก็เปิดสามสี่
เหมือนเราใช่เรามาไม่ค่อยตรงวันเท่าไหร่
ใช่เพราะเราก็ว่างแค่นี้นี่ไงเขาจะเขียนเลยนะคะ
ใช่
no eating while walking ห้ามกินไปเดินไป
อืม
ก็คือซื้อเสร็จแล้วก็ต้องกินที่ร้านนั้นนะคะ เพราะที่เกียวโตค่อนข้างเข้มงวดเนาะอาซากุสะก็เริ่มเริ่มมีบ้างนะคะ เขาจะมีพิกัดให้เรารับประทาน แล้วก็ที่คามากุระอีกที่หนึ่งอันนั้นคือเข้มงวดมากมีปรับด้วย และอย่างบางร้านที่เขาขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ก็ไม่อนุญาตให้เรานำขนมเข้ามา อันนี้ขายทาร์ตอืมทาร์ตนะคะแล้วก็มีถุงโชคดีด้วย โอ้ร้านขนมก็มีถุงโชคดีนะคะเนี่ยนะคะเขาก็ขายกันเต็มเลยฟุกุบุกุโระนะคะ อันนี้เป็นพวกข้าวเอ่อโรยข้าว ข้อดีของตลาดนิชิกินะคะ ก็มีหลังคา ซ้ายขวาก็มีร้านขายของ อันนี้เป็นคากางิโมจินะคะ เป็นโมจิสำหรับปีใหม่ ก็คนญี่ปุ่นนิยมรับประทานโมจินะคะ เพราะว่าความเหนียวหนืดนุ่มเนี่ย ก็จะทำให้อายุยืนยาว อันนี้ร้านขายเกาลัดนะคะ อันนี้ขายอะไรอ่ะ คุโรชะเหรอ อูหลง
โมจิอ๋อคุโรก็จะบอกว่าคนญี่ปุ่นกินโมจิติดคอเสียชีวิตปีหนึ่งก็หลายคนนะ
อืม อืม
อืม
อันนี้น่ากินจังเลยค่ะ คาสเตล่า
อืมโหตรงนี้คนแน่นเลยคึกคืนเลยนะตรงนี้
เขาซื้ออะไรกัน
ไข่
ชื่อร้านว่าไคนะคะ พวก spice เครื่องเทศ คือเขาขายเครื่องเทศแล้วก็เอามาทำเป็นแบบโอนิกิริอะไรเงี้ย
เออเนี่ยมาโรย
ผงโรยข้าวปะอ๋อขายพวกผักดอง
อ่ะ อาริโตไซมา
ผักดองปลาหมึกดอง
อันเนี้ยเขาดังตลาดเนี้ยเขาดังไอ้นี่
อ๋อปลาหมึกเนี่ยเหรอ
อืม
เอาไหมอ่ะ
ไม่เอา
อ๋อมันเป็นปลาหมึกที่ยัดไข่นกกระทา
ที่เรากินไอ้ที่อาซากุสะวันนั้นนะ
เออ อันนี้วากิว
ซูชิบีฟ
อืม
โอ้ข้างหน้ามีเหมือนเป็นเป็นงานเป็นวัดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
มาซื้อมีศาลเจ้าป่ะ อืม
มีโคมแดง
เขามีถุงโชคดีนะคะ เป็นน้องแมว
สองพันสองร้อย
เนี่ยก็จะได้ทั้งหมดนี้เลยที่อยู่ในนี้นะคะ ที่เขาโชว์ในตะกร้า
เป็นงานงานฝีมือ
ก็ถ้าใครชอบใช่ ถ้าชอบงานหัตถกรรมเนาะก็คุ้มอ่ะ เขาบอกมูลค่าในถุงคือหนึ่งหมื่นเยนนะ
อืม
แต่นี่คือ เราซื้อได้ในราคา สองพันสองร้อย เยน
ตรงนี้มีธงชาติญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ธงชาติใหญ่เลย
ตรงสิ้นสุดนะคะ ก็คือศาลเจ้านิชิกิเทมมังกุนะคะ
อืม
เหมือนเราคุ้นๆว่าเราเคยมา แต่เราก็จำไม่ได้ ก็คนอาจจะเดินไปศาลเจ้านะ ขอพรปีใหม่
อ๋อใช่ใช่
เพราะเขาเป็นเทมมังกุใช่ไหม
ใช่แล้วคนแห่กันมาเต็มเลยนะให้ดูข้างหลังนะ
อืม
นี่นะครับ ด้านหลังเต็มเลยนะคน ตรงนี้ก็มี เอ บี ซี Mart ด้วยนะครับ
อือหือ
งงเลย
ก็ศาลเจ้านิชิกิเทมมังกุนะคะ ก็เป็นศาลเจ้าชินโต ศาลเจ้าเล็กๆ ที่จุดเด่นของเขาก็คือจะมีพวกโคมไฟอ่ะ
อ่ะ
สวยงาม
มี Wendy First Kitchen ของโปรดอบลุงนะ
เบอร์เกอร์อร่อยใช่ไหม
อ่าโอ้โห
เอามีไส้หอยอีกจ้ะ
ตรงนี้มี Walking Street นะครับ
ใช่ เอานี่ไงนี่ไง
ที่เราเพิ่งมาเห็นนะ อ่าโชว์เทนไกจริงด้วยนะ
ใช่
ใหญ่มากเลยนะครับ เราก็ว่าทำไมมี เอ บี ซี Mart ในตลาดนิชิกินะ อ๋อมันเป็นจุดเชื่อมระหว่างโชเทนไก ใหญ่มากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูศาลเจ้ากันก่อนนะ เหมือนครั้งแรกที่เราเคยมาเลยเนี่ย
ใช่
เราไม่เคยมาเกียวโต
ไม่ไม่เราเคยเราเคยมาแต่ว่าเราจำไม่ได้หรอกตอนนั้นอะ
เหรอ อืม
เพราะตอนนั้นเราก็แบบกับ โบบาโบบาของเรานะ
เบคอน mushroom melt น่ากินจังเลย
อันนี้เขาขายอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยได้ไหม
อืม
จะบอกเครื่องราง ข้างในมีหินด้วย
เหมือนเป็นถุงใส่หิน
อ๋อ นี่เขา
amulet อีกไหม
ใช่ amulet ใช่กำลังจะบอก
อ๋อเป็นส่วนประกอบด้านนอก
อืม เป็นหูใส่หิน
Power Stone นะ
ใช่ กันเถอะ
อืม อยู่หน้า
เนี่ยค่ะ นิชิกิเทมมังโกะโห
อ๋อ
คนแน่นมาก ข้างใน
ลองเข้าไปดู
เราจะเข้าถึงไหม
เขาก็เข้ากันเข้าไปอยู่ โอ้โห
ถนนเส้นนี้สว่าง
หันไปดูตรงนี้หน่อยตรงนี้นะครับเป็นโชเทนไก เป็นไฟสีขาวนะสวยมากเลย คนเดินเยอะกันมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในศาลเจ้ากันก่อนนะครับ
เขาจะมีสิงห์อยู่สองข้าง หุบปากตัวอ้าปากตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคล้ายๆชีซ่าใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีวัวตัวนี้อีกแล้วนะ
ใช่ มีวัวที่ไหนก็คือขอเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเฮ้ย โอมิกุจิแน่เลยนะ
ใช่ใช
เอ็มซี
่
ใช่ไหม เนี่ยได้กระดาษมาแล้ว ตรงนี้เป็นที่ล้างมือนะครับ ที่ด้านในมีแบบเป็นรูปปั้นด้วยนะ ไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะ
อืมเทพเจ้าเหรอ
อืม อ๋อ ต้องเอามือไปลูบวัวทีด้วยนะ
ฮะ
ลูบวัวด้านขวา แล้วจะมีเสียงด้วยอ่ะ ชอบแบบ เซียมซีแบบนี้นะ น่ารักดีอ่ะ รูปเสร็จเขาก็มีนี่ให้นะ
ใช่
เนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นแบบว่าพวกสแตมป์อะไรอย่างงี้
อืมอ่า อันนี้ก็เป็นเรน ภายในศาลเจ้านะครับ ให้ดูรอบๆ ก็เล็กๆนะ แต่ก็มีที่เสี่ยงเซียมซีแบบไฮเทคเยอะแยะเลย
ศาลเจ้านิชิกิเทงมังกุเป็นศาลเจ้าที่ตั้งอยู่ในตลาดนิชิกิหรือครัวของชาวเกียวโต เป็นศาลเจ้าเล็กๆที่มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาไหว้ขอพรกันอยู่ตลอด ศาลเจ้าแห่งนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของการขอพรให้มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม เรื่องการเรียนสำเร็จการทำธุรกิจ เพราะอยู่ในย่านการค้า ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและให้รอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆ ที่นี่จะมีรูปปั้นวัวที่มีความเชื่อว่าถ้านำมือไปลูบแล้วจะสำเร็จสมหวังในเรื่องการเรียนการสอบค่ะ และที่นี่เป็นศาลเจ้าที่บูชาเทพเจ้าแห่งการเรียนรู้ซึกาวาระมิจิซาเนะ เนื่องจากเทพเจ้าแห่งการเรียนรู้ชอบลูกบ๊วยมากๆค่ะ ดังนั้นที่นี่จึงมีไทกังอุเมะหรือลูกบ๊วยอธิษฐานขอพรที่จะเป็นป้ายขอพรคล้ายแผ่นป้ายเอมะ แต่เป็นรูปทรงกลมเหมือนกับลูกบ๊วยด้านล่างมีช่อง เมื่อใส่กระดาษขอพร ปิดฝานำไปแขวนไว้บนต้นไม้ที่อยู่ด้านข้างของศาลเจ้า และความปรารถนาของเราจะเป็นจริงค่ะ
เป็นแบบเหมือนลูกบ๊วย ที่เอามาแบบมาห้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แปลกดีนะ
อืม
ที่นี่ก็เป็นวัวนะ สัญลักษณ์
อืม
ตรงนี้มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากใช้ภาษาอังกฤษก็ได้
อันนี้นะคะพอออกมาจากนอกศาลเจ้าเราก็จะมาเจอเคสโทรศัพท์นะคะ ดีไซน์จะที่มันมีความเป็นญี่ปุ่นมาก
ปลาปลากระเป๋า
<laughs> ปลาไอ้นี่ปลาปลากระเป้าฟุกุนะคะ แห่งความโชคดี แล้วก็นี่ตามปีนักษัตริย์นะคะ ปีเสือ ส่วนนี้เป็นร้านแว่นตานะคะ ตรงนี้แบบดูสว่างไสวเนาะ
อืมอีกซอยหนึ่งจะออกเหลือง
อุ๊ย อันนี้น่ารักอ่ะ ไม่เคยเห็นน่ะ เป็นแบบแก๊งมาริโอนะคะ สามร้อยเยน กาชาปอง
ๆอืม
วงการนี้เข้าแล้วออกยาก อย่าเพิ่งเข้าดีกว่า
นี่ไม่ใช่โนเกียนะโทเกีย
ใช่ โทเคียนะคะ มาจากภาษาญี่ปุ่นไงภาษาญี่ปุ่นโทเค
อ่า
ก็มีสาขาด้วยที่ฮาราจูกุ อันนี้ก็อยู่ที่เอ่อนิชิกินะคะ ตรงนี้มีความน่ารักอะ คอยล็อกเกอร์นะคะ เป็นรูปแบบกิโมโนเนาะ อ๋อ อันนี้มาเมืองชาเขียวนะคะ เราก็ต้องมาส่องนะคะ มาร์กหน้าชาเขียว ลูลูนะคะ ลูลูรัน ขนาดมาตอนเย็น เราก็เป็นวันปีใหม่ หลายๆร้านปิดนะคะ แต่ก็ยังมีบางร้านที่เปิดอยู่ อันนี้ก็เป็นแบบดีไซน์นะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นที่มีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาก ใครชอบก็ลองแวะมาดูนะคะ อันนี้เป็นร้านน้ำหอม อันนี้เขาเอามาลดราคานะคะ เป็นน้ำหอมขวดเล็กๆเนาะ เห็นแล้วนึกถึงที่ฮ่องกงเลยอะ โห ขวดละเก้าร้อย เก้าร้อยบาท ถูกไหมนี่ จะบอกว่าไม่ได้มีแค่ซอยเดียวนะ ซอยด้านในก็มี
อันนี้เด็กๆเมืองไทยน่าชอบนะ
คิเมซึโนะเยบะถ้า
เก้าร้อยบาท
ซื้อไปใส่โดนคุณครูยึด
<laughs>
อันนี้ก็เป็นขนมของฝากนะคะ ของเกียวโต
ผมจะบอกว่า
ส่วนฝั่งนี้เป็นเสื้อแบบ เป็นเสื้อเลียนแบบอะ เป็นเสื้อแบบว่าข้อความกวนๆอะไรเงี้ย
อืม
อาซิเดสึอะไรเงี้ย
จะบอกว่าคนมาอยู่ที่นี่กันหมดเลยนะ
ใช
ที่อื่นเงียบเหงามาก
่
ที่นี่เหมือนเป็นศูนย์รวมเลย
ศูนย์รวมจิตใจ
อืม
ของชาวเมือง จะเห็นว่าตรงถนนเนี่ย นอกจากเขาประดับไฟแล้วอะ เขาก็ยังมีโคมไฟด้วยนะ เอ้ย อันนี้อะไร เครื่องบินชนตึกเหรอ
เครื่องบินผ่าครึ่ง
เนี่ยมันมีแยกไปอีกอะ
อ๋อมีเคบับด้วย
แบบแยกซ้ายแยกขวา
ตรงนู้นก็ยังมีอีกนะ
ใช่
เหมือนเราไม่เคยมานะที่เนี้ย
เคยมาแต่เราจำไม่ได้
เหรอ เหรอ
อืม
ไม่คุ้นเลย
ก็เกียวโตไม่ได้มีแค่วัดเนาะ ก็มีอะไรต่อมีอะไรนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงถนนโชเทนไกที่ชื่อว่า
ทาโกยะคุชิโดรินะคะ
ทาโกยะคุชิโดรินะ
จริงๆมันก็ขนานกันอะ มันมีสองเส้นที่แบบ
อ่า ใหญ่มากเลยนะ
ขนานเนาะ
ถ้าเพื่อนๆมาเกียวโตก็อย่าลืมแวะมาที่ โซนนี้นะนิชินินินิชินิ
ใช่คึกคักมาก
Market ใช่ไหม
นิชิมาเก็ตนินิชิมานิชิกิมาเก็ต
อ่า บลูซีลบลูซีลนี่มาจากโอกินาวา
อันนี้ โอกินาวานะคะ
โฟโมสนะ
ใช่ เป็นปลาที่คุ้นเคย จริงๆก็มีสาขาทั่วญี่ปุ่นนะ โตเกียวก็มี
อันนี้ก็เป็น
เขาขายอะไรทาโกยากิ
ทาโกมัสึ
อันนี้อะไรอ่ะ
อืม
ชานมไข่มุก
อ๋อ คนเงียบเลย ตรงนี้ก็เหมือนเป็น ศาลเจ้าปิดละ
อีกหนึ่งศาลเจ้าใช่ เอ บี ซี Mart New Year Sale
อันนี้มี Grand Sale ด้วยนะ
ใช่ เขาบอกว่า New Year Sale นะ แต่ก็ยังไม่เห็นมีราคาถูกเลย ของผู้ใหญ่ก็ประมาณแบบ หกพัน อะไรเงี้ย
ตรงนี้มีแมคโดนัลล์ด้วยนะแมคโดนัลล์นะครับอันนี้ เราลองเดินไปให้สุดแล้วก็ย้อนกลับมา
เดี๋ยวสุดถนนนี้แล้วก็เลี้ยวเข้าอีกซอยหนึ่งดีกว่า
อ่า
อันนี้ก็เป็นร้าน drugstore นะคะ ชื่อซึงิ อันนี้คืออะไร
อืม
ระหว่างทางเขาจะมีแบบศาลเจ้าเล็กศาลเจ้าน้อยไหม
เออลองเข้าไปดูหน่อยนะมันดูน่าสนใจไง ตรงนี้สวยมากเลยนะ สวยดีนะ
อุ้ย
เป็นไม้ที่แบบเก่าแก่
อืมอันนี้เป็นวัด
อ่าวัดใช่ไหม ป่ะ ชอบการตกแต่งมากเลย อันนี้ก็เป็นร้านคานิโด
โดรักุนะคะ
โดรักคุใช่ไหม
เป็นร้านที่มีสาขาทั่วญี่ปุ่นนะ โตเกียวก็มีโอซาก้าก็มี
อ๋อ
จะสังเกตว่าน้องปูเขาขยับได้
ใช่
ปูเอ็กซ์ไซส์นะคะ <laughs> ยกแขน
ขยับทั้งวันเลย มาดูกันต่อมีร้านอะไรกินบ้าง
โอ้ย ถนนคนเดินนี้แบบสุดยอดของสุดยอดนะคะ
ใหญ่จริงๆยังไม่หมดเลยเนี่ย
อันนี้ด้านขวานะคะ ชื่อว่าซันโจเมเทนไกนะ
อ่า
ก็มีแยก แยกย้อยเข้าไปอีก
โอเค
ส่วนด้านซ้ายนะคะ ด้าน ส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะคะ นี้ก็เทรามาชินะคะ
เทรามาจิ ถนนวัด
ถนนวัดใช่ถูก เราก็เดินกันแบบว่ามั่วตัวเลยนะ ตื่นตาตื่นใจมาก
อ่ะเดินไปทางนี้ก็ได้
เพราะว่าภาพจำของเราอะ โอ้เดี๋ยวจะส่องให้ดู
โอ้ยยาวเลยนะ
อันนี้เทรามาชินะคะ เดินตรงไปแต่ว่า
แต่เหมือนคนน้อยแล้ว
เหมือนปิดแล้วร้านค้าก็เดินทางฝั่งนี้ดีกว่า
อ่าเราลองไปโซนที่คนเยอะๆดีกว่า ที่ไหนมีคนต้องแน่นต้องมีอาหารเยอะ
ใช่ อันนี้ไทยากิ สักชิ้นไหมล่ะ
อืม เอาไว้ก่อนกินข้าวก่อน
กินข้าวเสร็จไทยากิปิดอดกิน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เป็นวิธีแบบหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้เราอ้วนนะคะ
<laughs>
ส่วนโซนนี้ก็เป็นโซนร้านขายเสื้อผ้าเนาะเท่าที่เดินมา
โหยิ่งใหญ่มาก
เอ่ออันนี้คือเป็นเส้นที่ชื่อว่าชินเกียวโกกุนะคะ ก็มันเป็นถนนคนเดินที่แบบต่อๆกันอะ
มันมีหลายซอกหลายซอยด้วยนะ
วันไหนฝนตกก็มาเดิน อันนี้น่าจะเป็นร้านมือสองนะคะ
ใช่
เสื้อผ้ามือสอง ก็เป็นธีมแบบวินเทจหน่อยๆยิปซีเนี่ยนะ ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็เข้ามาดูได้ เหมือนมีหลายสาขานะ ที่คาวาโกเอะก็เคยเห็นนะคะ
นี่ที่ร้านซีดีขายอะไรเนี่ยจูเกีย
จิวเกียเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะคะ
อ๋อ
ซึ่งปิดอยู่ตอนนี้ คัตสึคุระ เอ๊ะ อันนี้ร้านดังนี่ คัตสึคุระ ใช่ เหมือนมีสาขาที่เมืองไทยด้วย
อืม
ที่โตเกียวก็มีนะคะ ในทาคาชิมายา ที่เมืองไทยรู้สึกจะอยู่ที่ไอคอนสยาม
อืม
เขาต้นตำรับอยู่ที่นี่นะ ก็ใช้เนื้อหมูจากในประเทศเนาะ อันนี้ของฝากต่างๆนะคะแมวกวัก
ของพานักกอล์ฟ
ใช่ อันนี้ขายน้ำผึ้งนะคะ ใช่อาริกาโตโกไซมัส
น้ำส้มเหรอ
น้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้ง
ใช่ น้ำผึ้งผสมน้ำผลไม้
อืม
อันนี้ขายบีชนะคะ ก็เป็นพวกกำไลต่างๆตอนนี้ก็แต่ละร้านก็จะมีแบบถุงโชคดีนะคะ
อืม
มาวาง นี่ขนาด <laughs> มาเดินตอนเย็นนะ มันก็ยัง
โอ้ถ้าตอนกลางวันน่าจะคึกคักกว่านี้นะ
มีความคึกคืนใช่
มีราเมงด้วยนะตรงนี้นะ
อันนี้ข้าวหน้าปลาดิบอ่ะ
โอ้
อันนี้ beef noodle
นี่ร้านอะไรนะแปลกดีนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว
เออลองดูหน่อยสิ
โอ้ยเขายืดเส้นตรงนี้เลย สองคนทำเนี่ย
อืมแปลกดีนะไม่เราไม่ค่อยเคยเห็น
โอ
beef noodle ในญี่ปุ่นนะ
้
ปกติจะเห็นแต่ที่ในจีนนะครับ
อ๋อ มีเมนูอื่น พี่อบจะกินก็ได้นะ มันมีไก่ด้วย
เนาะเอาไหม
อ๋อ แต่ว่าเมนูอื่นมันเป็นแบบเดี่ยวๆ อันนี้คือต้องซื้อกลับหรือเปล่าเนี่ยเหมือนไม่มีที่นั่ง
กินได้นะ อ๋อเหรอ อันนี้ก็เป็นถนนที่มีห้างสรรพสินค้านะครับซูเปอร์จังคละ แล้วก็มีป้ายรถเมล์มี convenience store นะ
ถนนนี้ชื่อว่าคาวาระมาชิโดริ
คาวาระ
คาวาระมาชิ
อ๋อคาวาระมัจิโดรินะครับ ก็คึกคืนนะ ใครบอกว่าเกียวโตไม่เงียบเหงานะ ใครบอกว่านี่แค่หกโมงใช่ไหมกี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้หกโมงสิบหก
ดูอุณหภูมิกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้อุณหภูมิสององศาใช่ไหมอ่า ก็หนาวพอสมควรนะ วันนี้ก็หิมะตกไปแล้วบางส่วนนะ ด้านขวานี่ก็มีพวก cosmetic อันนี้ก็คือคืนมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสองสองทุ่มสามทุ่มไปแล้วอาจจะเงียบก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้เป็นร้านเกาหลีนะ มีโซจูด้วยนะครับ เริ่มแบบเริ่มมีหลายจังหวัดแล้วนะ
ดองกี้
อ่า
โอ้ซอยนี้ดีกว่าไหม
หรือจะเอาร้านเกาหลีไหม ไม่เอา เอาไป ตรงนี้ก็มีสามจุดนะครับ มาเซีย ข้าวไคเซนด้งนะ ข้าวหน้าปลาดิบ สนใจไหม
เก็บไว้ใน list
อ่า แล้วก็มาทาโกยากิ อันนี้เงียบเหงาเลยนะ ไม่เหมือนโอซาก้านะครับ อันนี้เหมือนเราเดินกลับไปที่ถนนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ตรงนี้ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เดินนะ จะไปดูว่ามีร้านอาหารอะไรบ้าง โอ้ นี่คนแน่นเลย กิวคัตสึ
เนื้อวัว
อืม เกียวโตสไตล์ beef นะ คนแน่นเลยนะครับ อ๋อเขาเน้นเป็นพวกทอดใช่ไหม คัตสึมาตลอดเลย โซนนี้นะ
เหมือนคัตสึด้ง
อ่า
อิจิรันราเมงก็มี แต่นี่
แต่เราคงไม่กินที่เกียวโตนะ
อ่าจะบอกเพื่อน
ใช่ เผื่อใครอยากมากินที่เกียวโตนะจิรันราเมง อันนี้ก็แถวยาวเหมือนกันนะ ซันจิยะเกียวโต หอทำเครป แถวยาวเลยนะ เครป อันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากมาลองอิจิรันนะ ที่เกียวโตก็มีนะครับ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ